สวัสดีค่ะ แมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาหาซื้อต้นสตรอเบอรี่กันนะคะทุกคนแล้วก็มาดูว่าเราจะได้ต้นไม้อะไรบ้างนะคะ ร้านที่เรามาเนี่ยนะคะ ชื่อว่าร้าน OB นะคะทุกคนเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็ของชำร่วยที่เกี่ยวกับสวนทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กระถางต้นไม้หรือว่าดินหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนก็คือหาซื้อได้ที่นี่หมดเลยนะคะ ที่นี่ขายทุกอย่างค่ะทุกคน นี่นะคะชั้นนี้ทั้งหมดก็คือสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าแมวไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะสามีแมวเลยต้องดูเองนะคะ ว่าเขาจะเลือกแบบไหนนะคะ เลือกที่ว่าตายในเดือนหน้าหนาวนะคะ แล้วก็เกิดมาใหม่ในช่วงเดือน หน้าร้อนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะได้สักกี่ต้นนะ เนี่ยนะคะ แบบนี้ก็ดีนะคะ ทุกคนเนี่ยนะมันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ น่าซื้อ ที่นี่นะคะนอกจากจะมีต้นไม้ดอกไม้ให้เราเลือกแล้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนที่เกี่ยวกับทำสวนหรืออะไรก็ตามนะคะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่นี่หมดเลยค่ะ ทุกคนสะดวกสบายมากค่ะ ขายทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ขายดอกไม้ในทุกฤดูด้วยนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะ และนี่นะคะเราก็มาดูที่จะเอาสำหรับไปลอยในบ่อของเราได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะจะเอาแบบนี้เนาะสวยดี มาที่นี่ทีไรนะคะ เราก็จะใช้เวลาอยู่ในนี้นานมากเลยนะคะ พอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเลือกต้นไม้นะคะ แล้วก็เดินดูต้นไม้ค่ะ จนกว่าจะได้ของที่เราถูกใจค่ะ ต้นไม้ที่เราซื้อมาปลูกเพิ่มนะคะ ก็มีต้นลาเวนเดอร์นะคะทุกคน เพราะว่าเราก็จะมาปลูกแซมดินที่ยังว่างอยู่นะคะ ทุกคนก็ได้ต้นลาเวนเดอร์มา2ต้นค่ะ
ต้นแรกอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือต้นลาเวนเดอร์นะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่มุมนู้น เดี๋ยวเราไปดู นี่ค่ะ ต้นไม้ที่ซื้อมาลอยน้ำแล้วนะคะ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ นี่คือลาเวนเดอร์อีกต้นหนึ่งค่ะ คุณสามีเก่งมากๆแต่สตรอเบอรี่คงไม่ได้ปลูกวันนี้นะคะ คงจะปลูกวันอื่นเนาะ วันที่อากาศดีๆ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้า กูดแกมาก <laughs> งานเขาละ
ตอนบ่ายๆนะคะ เราก็ตัดผมกันนะคะทุกคน เพราะว่าผมเขาก็ยาวมากแล้วนะคะ แต่ว่าแมวดันตัดเข้าเนื้อตัวเองนะคะ ก็จะตัดเข้าเนื้อตัวเองทุกรอบเลยนะคะ เกือบจะทุกรอบเลยค่ะ แต่ก็ต้องซ้อมไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกหัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงจะชินเองค่ะ
โอเค
Schon.
ก็เป็นทรงหนูแทะนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามองไกลๆก็โอเคอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ แมวเยอรมนีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็เดินเหมือนกับว่าเราเปิดคลิปกันมาด้วยคลิปที่เราไปซื้อต้นไม้กันนะคะ เพื่อที่เราจะ ซื้อต้นสตรอเบอรี่มาปลูกกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มีทั้งต้นสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปลูกนะคะ เพราะว่าปลูกไม่ทันนะคะ ปลูกแต่ต้นลาเวนเดอร์นะคะ ทุกคน ตอนนี้ต้นลาเวนเดอร์ก็ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สามีก็ชอบทำสวนนะคะ ก็คือเป็นงานอดิเรกของเขาในทุกวันนะคะ แล้วเราก็ ยังมีตัดผมกันนะคะ ในวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวแมวจะพาทุกคนเข้าครัวค่ะ เพื่อที่จะไปเตรียมทำไส้สาคูไส้หมูนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แมวก็จะไปงานวันเกิด วันคล้ายวันเกิดของพี่เขยแมวกันนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงก็ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะคะ แมวฝากคลิปนี้ด้วยค่ะทุกคนยังไงก็ไปกัน
สาคูไส้หมูของเราวันนี้นะคะ ก็จะมี2สีนะคะ สีแรกก็จะเป็นสีจากน้ำอัญชันนะคะ ก็จะออกสีม่วงนะคะ ทุกคน แล้วก็แมวก็เตรียมโขลกกระเทียมสด แล้วก็พริกไทยเม็ด แล้วก็ผักชีนะคะ ทุกคน โขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เพื่อเตรียมผัดนะคะ แล้วก็วันนี้แมวก็จะมีหอมใหญ่ มีแห้ว แล้วก็ มีผักกาดนิดหน่อยนะคะผักกาดหวานนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมผัดกันได้เลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะพอเปิดไฟใส่น้ำมันเรียบร้อยนะคะก็นำเครื่องที่โขลกลงไปเลยนะคะผัดกับหอมใหญ่นะคะสักพักหนึ่งก็ใส่แห้วแล้วก็ผักกาดหวานลงไปค่ะแมวก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะแล้วจากนั้นแมวก็ใส่หมูสับลงไปค่ะทุกคนลงไปผัดพร้อมกันนะคะผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะจนหมูสับสุกนะคะทุกคน พอผัดให้สุกนะคะก็ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนเคี่ยวน้ำตาลปี๊บนะคะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะก็คือรสชาตินี่ก็ทำให้เข้มข้นหน่อยก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่ากินตามใจเลยนะคะแต่ว่ายิ่งเข้มข้นก็จะยิ่งอร่อยนะคะไส้นะคะพอเคี่ยวเสร็จนะคะเราก็ใส่ไส้ที่เราผัดไว้แล้วนะคะลงไปด้วยเลยค่ะเราก็ลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะผัดจนแห้งเลยค่ะทุกคน พอแห้งได้ที่นะคะเราก็ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปนะคะทุกคนแล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะผัดจนน้ำเขาแห้งเลยนะคะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานเพิ่มลงไปนะคะเพื่อจะสีสันให้สวยงามนะคะพอมีสีสันที่สวยงามแล้วก็รสชาติก็ดีด้วยค่ะผัดไส้ต่อไปให้แห้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพักไว้ให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวเตรียมห่อไส้ได้แล้วค่ะทุกคน การเตรียมสาคูนะคะเราก็จะใส่น้ำอุณหภูมิห้องนะคะทิ้งไว้25นาทีนะคะเหมือนกับสีดอกอัญชันก็เหมือนกันนะคะทิ้งไว้25นาทีค่ะแล้วจากนั้นเราก็ไปปั้นไส้กันเลยนะคะปั้นเป็นรูปกลมๆพอดีพอดีนะคะไม่ต้องใหญ่มากนะคะทุกคนเพื่อที่เราจะได้ปั้นง่ายๆนะคะทุกคน พอทิ้งไว้25นาทีนะคะเราก็มาเอาน้ำออกนะคะทุกคนกรองเอาน้ำออกนะคะแล้วเราก็พักสาคูไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมปั้นได้แล้วค่ะทุกคน นำสาคูที่พักไว้นะคะเตรียมปั้นกับไส้นะคะทุกคนก็จะง่ายๆนะคะทำเป็นแปรๆนะคะแล้วเราก็ปั้นให้เข้ากับไส้นะคะคลึงๆนิดหน่อยนะคะให้เขาปิดทั่วกันนะคะทุกคนเพื่อที่ว่าไม่บางเกินนะคะแล้วก็ไม่หนาเกินนะคะทุกคนเพราะว่าก็จะได้พอดีเลยนะคะเพราะว่าแป้งของเรา25นาทีที่เราทิ้งไว้นี่พอดีเลยนะคะทุกคนในการที่เราจะปั้นนะคะจะไม่เละเกินนะคะทุกคนก็จะปั้นได้สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมนึ่งเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมเตาเพื่อที่จะนึ่งเลยนะคะ นี่คือแมวได้เตามาจาก ร้านช็อปจีนนะคะ ทุกคนก็เป็นเตาของคนจีนนะคะ ที่ว่าเป็นเหมือนเตานึ่งนะคะ เป็นเหมือนซึ้งเรานะคะ แต่ว่าเป็นซึ้งพลาสติกนะคะ ทุกคนก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ใส่ได้จำนวนเยอะมากเลยนะคะ ที่จะนึ่งในครั้งเดียวนะคะ ทุกคน นี่นะคะ พอเราเตรียมนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำมันเทลงไปที่จานเลยนะคะ ทุกคนราดน้ำมันลงไปเลยนะคะ พอนึ่งเสร็จนะคะ สุกใสดีแล้วนะคะ เราก็นำสาคูออกจากเตานะคะ พอซึ้งนึ่งของเรานะคะ พอนำออกมาเสร็จนะคะ เราก็ใส่ในน้ำมันนะคะคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ทุกคน
So, okay. Probieren. Ja.
อืม อร่อย
Good.
ตอนนี้นะคะพอแมวนึ่งเสร็จนะคะ แมวก็จะพักบรรจุใส่ จานให้เรียบร้อยแล้วแมวก็จะใส่กระเทียมเจียวโรยลงไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะน่ากินมากเลยค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสาคูไส้หมูของแมวนะคะ สีอัญชันแล้วก็สีขาวค่ะ ม่วงขาวค่ะ ตอนนี้ก็บรรจุใส่ แอบนะคะ เพื่อที่จะนำไปบ้านพี่สาวนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เอาไปให้พี่สาวชิมค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปบ้านพี่สาวแมวกันนะคะ ทุกคนก็อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้นะคะ It's good ทีหลัง ยังไงก็เสียเฉย ยังไงก็ ไปกันเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะรถท่าทางจะเยอะนะคะ เพราะอากาศดีนะคะ ทุกคนวันอาทิตย์นะคะ Hello.
ตอนนี้นะคะที่เยอรมันนะคะ อากาศสดชื่นมากนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ อากาศจะอยู่ที่ 13-14 องศานะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีแดดออกดีนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ เป็นรถลีมูซีนนะคะ ทุกคนแบบคือสวยมากเลยค่ะ สามารถติดต่อเช่าลีมูซีนได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าจ่ายเป็นชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่ราคานะคะ แล้วก็แล้วแต่รถด้วยค่ะ วันนี้นะคะอากาศดีนะคะ ก็จะมีแต่คนออกมาขับรถเล่นกันนะคะ รถบนถนนนี่เยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะเยอะเป็นกว่าปกตินะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้วันหยุดนะคะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือวันนี้มีแต่เห็นแต่รถสวยๆนะคะ ทุกคนวิ่งบนถนนค่ะ
คนขี้แกล้ง
Ja, kick in.
ขี้แกล้ง das heißt du ärger mich immer.
Nein. Mal hier.
วันนี้นะคะที่บ้านพี่สาวแมวนะคะ พี่สาวแมวเขาก็ทำปลาทอดนะคะ เป็นปลาแซลมอนทอดนะคะ ให้กับฝรั่งนะคะ ทุกคนแล้วก็มีมันฝรั่งผัดนะคะ ทุกคนกับหอมหัวใหญ่นะคะ เป็นอาหารของฝรั่งนะคะ ทุกคนแล้วส่วนอาหารไทยของเรานะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เนื้อไก่นะคะ เรากินกับหมี่ขาวนะคะ แล้วก็มีผักค่ะโหอร่อยมากเลยค่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนลูกชิ้นนี่หลานสาวแมวเป็นคนทำเองนะคะ ทุกคนอร่อยจริงๆค่ะ เพราะว่าหลานสาวแมวเขาก็จะชอบทำอาหารไทยนะคะ ทุกคนแต่ว่าหลานสาวแมวเขาส่งมาให้แม่เขากินนะคะ ก็คือส่งมาจากบายันค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ เจริญอาหารค่ะส่วนของหวานหรือของว่างนะคะ วันนี้เราก็มีสตรอเบอรี่สดนะคะ แล้วเราก็โรยกับน้ำตาลนะคะ อร่อยค่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่สดมากค่ะ กินเสร็จก็มีแพ็คกลับบ้านอีกนะคะ ได้น้ำก๋วยเตี๋ยวกลับไปกินนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกอีสานนะคะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ พี่สาวแมวทำขายค่ะทุกคน
ฮัลโหลแจ็คกี้ ตอนนี้เรามาดูเล้าไก่กันนะคะ ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะ
Hier habe ich diese alten Container, die hier immer durchgelegt.
จ๊ะเอ๋
Da machen wir die Nester raus.
ของขวัญจากพวกเรานะคะ ให้พี่เขยนะคะ ก็คือไส้กรอกทางบายันนะคะ อาหารทางบายันค่ะ ทุกคนเราก็สั่งมาค่ะ และนี่นะคะก็คือของที่พี่เขยแมวทำให้ลูกค้านะคะ ทุกคนนี่คือของลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนพี่สาวแมวก็ทำไส้กรอกอีสานนะคะ เพื่อที่จะขายนะคะ แต่ว่าขายไปบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกไม่กี่โลเองค่ะ ก็ขายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะมีคนจองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ชีส
ตอนนี้ก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาอีกนะคะ แมวจะพาทุกคนไปดูอาทิตย์หน้านะคะ ที่พี่สาวแมวไปขายของกันค่ะ
ชีส Danke. ก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ กลับฮัมบวร์กกันค่ะทุกคน โอเค กินอิ่มแล้วก็อร่อยค่ะ แล้วก็อิ่มมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็กลับบ้านกันนะ
ตอนนี้นะคะเกษตรกรก็เตรียมตัวที่จะปลูกผักกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศดีแล้วนะคะ ส่วนป่าก็เขียวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนป่านี่ก็สวยแล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ในเยอรมันนะคะ
โซทุกคนคะตอนนี้นะคะ แมวกับสามีก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ทุกคนยังไงก็แมวฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ คลิปของเราก็ทำยาวกันเลยนะคะ ตั้งแต่ไปซื้อของนะคะ แล้วก็ไปดูต้นไม้นะคะ แล้วก็ตัดผมนะคะ แล้วก็ทำสาคูไส้หมูนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาของขวัญไปฝากพี่เขยนะคะ ที่เขาอายุ เมื่อวานนี้นะคะ ก็คือวันคล้ายวันเกิดของพี่เขยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีความสุขกันมากเลยนะคะ กับวันครอบครัวอีกวันหนึ่งของพวกเราค่ะ ยังไงก็แมวฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ทุกคนแมวหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะแมวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวแล้วก็สามีด้วยนะคะ ทุกคน และยังไงก็แมวขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน และเดี๋ยวยังไงเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแมวนะคะ และแมวก็ฝากเพจแมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะ ทุกคน ถ้ายังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แมวขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันจนถึงบัดนี้เลยนะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกัน บ๊ายบาย